Anime Vanguards และคลิปในวันนี้นะครับผมจะมา Solo Rift นะครับผมแบบงูงูปลาปลาและขอบอกเลยนะครับก่อนที่น้องๆจะพิมพ์ว่าด่านนี้เนี่ยมันง่ายนะครับผมใช้เมมนั้นเมมนี้ก็ผ่านแล้วเนี่ยผมอยากให้ดูคลิปนี้ให้จบก่อน แล้วมึงจะเข้าใจนะครับว่าไอ้คำที่กูบอกว่าเล่นแบบงูงูปลาปลาเนี่ยมันหมายความว่ายังไง คลิปนี้อาจจะยาวไปสักหน่อยนะครับเพราะว่าตัดมาจาก stream นะครับผมแต่รับรองเลยว่าดูคลิปนี้จนจบเนี่ยผมเชื่อว่าเพื่อนๆน่าจะได้อะไรกลับไปบ้างโอ้ย intro แม่งยาวชิบหายไอ้เหี้ย YuzuBux ร้านบริการ gift game pass rate ดีบริการเร็ว gift ได้ทุก map ใน Roblox มี Robux แท้มี Robux กลุ่มเติมได้ที่หน้าเว็บ YuzuBux .com เปิดบริการตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง สี่ ทุ่ม อย่าลืมไปใช้บริการกันนะครับ ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนี้เลย ก่อนไปเริ่มคลิปกันเนี่ยนะครับ ต้องบอกไปก่อนว่าคลิปนี้เนี่ยไม่ได้ถูกตั้งใจให้มันเป็นคลิป เพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้ผมไม่ได้อัดคลิปนี้ระหว่างตอน stream อยู่นะครับผมต้องไปนั่งโหลดไฟล์ stream มาทีหลังนะครับมันทำให้ภาพไม่ชัด มันเลยทำให้ผมเนี่ยไม่ค่อยกล้าที่จะตัดต่อซูมอะไรเยอะในคลิปนี้นะครับผมเพราะงั้นคลิปนี้เนี่ยจะมีการตัดต่อน้อยมาก ดูคลิปนี้เนี่ยก็ถือซะว่าเหมือนมาดูไฮไลท์จาก stream นั้นละกันนะครับผมเพราะว่าผมมองว่า moment นี้มันเป็น moment ที่สนุกดีนะครับผมที่นานๆทีมันจะเกิดขึ้นกับผมอ่ะก็ถ้าชอบคลิปแนวอะไรแบบนี้นะครับพิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เราจะไหวไหมเนี่ย ทีมนี้ไหวไหมเนี่ยไอ้เหี้ยโห มอนเหี้ยอะไรสตาร์ทมาสามล้านห้าเหี้ยให้พ่อให้แม่มึงเล่นนะไอ้สัตว์อ๋อแต่มันให้เงินเยอะไอ้เหี้ยแต่พอไหวอยู่มั้งวางเอสคานอเลยเหรอเอสคานอตีก็ไม่เข้าอยู่ดีปะชนสอนลิกเล่นเออเหี้ยยูทูบเบอร์คนอื่นเขาสอนคนอื่นเล่นเกมนะแต่ของกูเนี่ยพวกมึงต้องสอนดิ ใช่มันเป็นหน้าที่พวกมึงไอ้เหี้ยไม่ใช่หน้าที่กูเราเล่นตรงไหนได้วะเนี่ย บ้านกูอยู่ไหนวะโอ้บ้านกูไกลใช้ได้เลย โอ้ถามจริงบ้านกูโอ้บ้านกูไกลขนาดนี้เลยเหรอจุดเล่นหลักเราควรจะเล่นตรงไหนวะกูว่าตรงนี้ไหมเกกูวางนี่ว้ายระยะหนอระยะ ไหนเสกยังไงอะมันทำเหี้ยอะไรได้บ้างกูยังไม่รู้เรื่องเลยสัตว์ไอทำได้ทุกอย่างเลยครับทั้งเสกมอน buff เพื่อนลบมอนรีเวฟอ่าโอเคเหี้ยกูต้องศึกษาอีกใช่ไหมกดสมุดเลยพี่ curse สองซากุระสองกดสมุดเลยพี่ curse สอง อ้าว curse สอง curse curse มันสองไม่ได้มันมันได้แค่หนึ่งอะเด็เราจะ up บักโอก่อนบักโอย้ายได้ย้ายดีไอ้เหี้ยละสามจุดห้าล้านกูจะฆ่ายังไงวะกูคิดไม่ออก เอสคานอทำไมเอสคานอวะตัวมันเก่าแล้วนะมันมีอะไรกูไม่มีแฟมไม่มีเมมไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะเว้ยกูเข้าใจว่าพวกมึงหวังดีกับกูนะแต่ตอนนี้กูขออนุญาตก่อนไอ้เหี้ยบ้านกูจะแตกละ Maru Shop ร้านให้บริการ gift game pass ทุก map ใน Roblox ไม่ว่าจะเป็น map ฮิตอย่าง Blox Fruits The Force รวมไปถึง map แนวอนิเมะ Tower Defense ทุกเกมร้านนี้เติมได้หมดหรือจะเติม Robux แท้ระบบ ไอ ดี Pass นะครับก็ทำได้เหมือนกันทุกบริการนี้นะครับทักไปได้ที่แฟนเพจ Maru Shop นะครับหรือว่า ไลน์นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลย
นี่ขนาดกูรออัพตังเต็มแล้วนะเว้ยนี่คือความสามารถที่ควรจะเก่งที่สุดในรหัสกูที่ควรจะทำได้แล้วนะในเวลานี้วินาทีนี้ไอ้เหี้ยมึงบอกว่ากดหนังสืออ่ะเนี่ยอ่ะกูกดกูกด curse เนี่ยกูกด curse เนี่ยกดหนึ่งแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยมันไม่ได้ไงอ่ะกู confirm อ่ะสมมติกู confirm equip spell แล้วไงต่อวะพวกมึงบอกเอสคานอใช่ไหม อ่ะโอเคเอสคานอซุปก้อนไก่สกัดทำไมวะตัวมันมีเหี้ยอะไรดีวะไอ้สัตว์เฮ้ยเหี้ยมีอ๋อนี่ไง มาแล้วหูเลือดตัวละสามแสนอยู่ที่ท่าตัวในทีมครับ ถ้ามี curse ครบสามจะเสกซูเปอร์ได้ แล้วเราเราควรจะกดอะไรเพิ่มอีกไหมมันมันเอ้าเฮียเดี๋ยวเดี๋ยว curse ก็ curse ไง curse กูใส่ไปแล้วนี่ กูมี curse มีไฟใช่ป่ะสมมติกูใส่ไฟได้ไหม เออยังไม่รู้เหมือนกัน <laughs> กู confirm เอ้า already chosen your spell ไอ้เฮียใส่ได้ทีเดียวอ่ะทั้งเกมกูใส่ได้ทีเดียวอ่ะ the fuck เฮียเลือดอุ้ยทำไมกูไม่เห็นเลือดมอนวะ ชิบหายแล้วเกมกู lag จัดเลยเดี๋ยวเฮียแล้วตังกูสี่หมื่น เฮียกูว่าไม่ค่อยดีแล้วไอ้เฮียกูว่ากูต้องมานั่งกันหลังแล้ววะเฮ้ยกูดูเลือดมอนไม่ได้ตอนเนี้ยไอ้เฮียแล้วคือมันทำให้ชีวิตกูยากขึ้นมาอีกดีเลยใช่ไหมโอเคกูว่ารีดีกว่าเชื่อไหมตานี้เล่นไม่ดีเลยเว้ยหรือว่านามิอาจจะเป็นตัวตังที่ไม่ work สำหรับสถานการณ์นี้วะเราอาจจะต้องเอา Speed Wagon ที่อัพเต็มได้เร็วกว่ามาหรือเปล่าแนะนำไม่ได้เล่นแถวๆหลังครับได้เลยครับได้ได้ได้ไม่กูก็เล่นหลังกันเมื่อกี้ <laughs> แต่ก็ยังไม่ไหวฮะอันนี้งงเหมือนกันวางไอและ summon ดีโอแล้ว summon ยังไงวะไอ้เหี้ยมันกดยังไงใช้ลูฟี่กับต้นเกมเอาตรงๆมาน้องพี่มีอะไรจะบอกลูฟี่กูยังไม่ได้อีโวเลยเลือก skill แล้วกดที่เหมือนขวดน้ำยาโอเค วางไอแล้วเลือกท่าก่อนครับแล้วมีท่าอะไรบ้างอะเรามีท่า rose นะครับท่า curse ไฟ curse โอเคเรามีไฟเน้นมีไฟกับ curse กดที่เหมือนน้ำยากดอันที่สามเลือกจากตัวอ๋อมัน summon ดีโอเคไอ้ที่คือมึงสามารถ summon ตัวจากคลังมึงได้เหรอวะ the fuck กดเหมือนน้ำยา โอ้ชิบหายแล้วไอ้เหี้ยแล้วมันคืออันไหนอะ Unit allow player to pick anyone from own place นี่เหรอ โอเค มาละไดโอไดโอใช่ไหม เอาไดโอไดโออยู่ไหนวะอยู่นี่อ่ะโอเค select เฮีย อย่างนี้เลยอ่ะ <laughs> เฮียตลกว่ะ <laughs> เฮ้ยเฮียอย่างแจ่มแล้วไงอ่ะกูเอามาแล้วยังไงวะโอเคอ่ะแล้วแล้วหนังสือใช่ไหมหนังสือหนังสือ curse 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 โอเค curse curse แล้วก็ back ไฟ ไฟ confirm อ่าโอเค ประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะมอนมอนหลุดไปตัวหนึ่งไม่เป็นไรอ่าดีโอดีโอเรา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 ทำไงนะ อันนี้มีเอ่อ skill skill เอา skill slow เลยแล้วกันกูอาจจะต้องเอาซูคุนะมาช่วย ระยะ กลางนิดนึงโอเค full เอ ช่วยนิดหน่อย ดูท่า skill มันโอ้โหเฮียตีสี่แสนแปดวิชิบหาย แต่ตัว summon เรามันก็เลือดเยอะอยู่นี่ โอ้ยเลือดเป็น M เลยได้อยู่เออจริงๆเราควรจะวางมันไวๆอ่ะแต่เรามัวไปพยายามจะอัพตังค์อ่ะใช่ไหม นั่นแหละพี่ที่เหลือก็หาตังค์อัพตัวโอเคได้เลยครับผมว่าวางเอสคุ้มกว่าซูคุนะหรอโอเคมึงว่างั้นกูก็ว่าอย่างนั้นโอเคไม่คือกูกล่าวซูคุนะมานี่ไง Full เอ ไงเพราะตัวที่มันเป็น Full เอ ตัวเดียวที่กูคิดออกคือตัวนี้พี่ควรเลือกวาง skill ออกไม่รู้ว่าก็เขาบอกให้กู summon ดีโอกูก็กดตามเขาอะโอ้เลือดสามสิบกว่าล้านไอ้เหี้ย ให้แม่ให้ปู่ให้ย่ามึงเล่นน่ะเหี้ยการที่มันไม่ใช้ไม่เห็นเลือดแบบเนี้ยโคตรมีปัญหาเลยสัตว์กูกะอะไรไม่ได้เลยอะ
Starbux ร้านรับฟาร์มเกมต่างๆใน Roblox บริการ Robux แบบกลุ่ม และตัวละครเทพๆแบบ Roblox ต่างๆอีกมากมาย สนใจใช้บริการลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปครับ
น่าจะไม่รอดนะน่าจะต้องรีอีกรอบหนึ่งไอ้เหี้ยเราต้องเล่นหลังวันนี้เหรอว่าเล่นไงวะเราเคลียร์มอนไม่ได้กูว่ากูขอรีดีกว่าแล้วกูเอาใครออกดีวะโอบิโตะนี่กูว่าน่าจะ <laughs> ไม่จำเป็นนะสำหรับสถานการณ์เนี้ยไอ้เหี้ยนิวเมน ดีนะกูอีโวไว้ไอ้เหี้ยกูอีโวไว้ป่าวะเฮ้ยเหี้ยกูอีโวไว้สัตว์ curse มาสามตัวครับ curse มาสามตัวใช่ไหมแล้วเอาใครออกล่ะครับเนี่ยงานนี้เอาเอสคานอออกเหรอแล้ว curse ตัวอะไรเก่งๆที่เอามาได้อีกอะกูว่ากูว่าฮอลโลก็โอเคแล้วนี่มาไอสัตว์ยัดไปไอมันอัพเต็มเป็น full แอล อี ป่ะเมื่อกี้ตอนมันวางกูไม่เห็นมันจะแบบมีให้ดูเลยว่ามันจะมีเปลี่ยน skill ตอนขั้นไหนอะไรเงี้ยไม่เห็นนะอ่าโอเคพวกมึงบอกน้ำยาใช่ไหมน้ำยาน้ำยาเลือกไดโอโอเค โป๊ะ skill กด curse อ๋อนี่ไงใช่ไหมโอเค curse อันนี้กลับอ๋อไม่มีไฟแล้วนี่ nature อาเฮียมาสักอันออกไม่ได้สัตว์ water water ก็ไม่ได้ไอ้ชิ้นนี้ก็ไม่ได้โอเคงั้นกูได้แค่สองอันงั้นกู spell แม่งเลยสัตว์คือกูวางกาวคุ้มเลยเนี่ยอันเนี้ยแต่แม่งคือมันยังไม่ได้อัพไงตังไม่น่าจะมีพออัพด้วยตอนนี้เราน่าจะปล่อยให้มอนมาชนมันได้อยู่เนาะวันนี้ขอเสนอ riktime กับตี summon ของเขาเออเฮียตัว summon โคตรจะเยอะอ๋อเฮียเฮียนี่ slow นี่ว่ะ มึงวางได้กี่ตัววะเนี่ยโอเคเรา slow ขาเข้าเน้น slow ขาเข้าแล้วกัน เอ่อเราเน้นอัพใครดีวะ บักสูเหรอเออไม่อะ no ยังไงก็ต้องตัวนี้ป่ะตัวนี้ไม่ damage เยอะอยู่นะไอ้เหี้ยแต่ระยะมันน้อยว่ะมันจะมันจะเคลียร์มอนยากอะดิมาว่ะมาว่ะตี summon เออนี่แม่งโคตรมั่วเลยคุณจีเฮียเล่นไม่เป็นไม่มี mem อะไรสักอย่างเห็นเขาบอกว่าต้องมี mem อะไรก็ไม่รู้ไม่เคยกดเห็นลิฟต์มัน spawn มาพอดีไงก็เลยขอลองเล่นซะหน่อยเนี่ยเล่นมากี่นาทีแล้วเนี่ยไอ้เฮีย stream มาสี่สิบห้านาทียังไม่ผ่านเลยเฮ้ยมาว่ะตากูเต็มแล้วไอ้เฮียเฮ้ยแต่มันดูเหมือนจะตีมอนไหวนะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย คือทำไมไอ้ตัวนี้มัน curse สามมาแล้วมันยังไงอะโอ้ไม่รู้แต่กูเห็นคำว่า หนึ่งพันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คงจะเจ๋งเฮ้ยมาแล้วว่ะไอ้เฮียมันไม่รู้ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเหมือนกันแต่มันตีไหวว่ะ ไม่รู้ทำไมแต่มันไหวงงเหมือนกันคือกูจำได้ว่าไอ้เฮียนี่อัพเต็มเป็น full นี่ใช่ไหมเฮียเอ๊ะ full ป่ะวะลืมอุ้ยอึน้อยอ๋อนี่มันก็อึน้อยนี่มา คือถ้าเราถ้าเราถ้าเรามี curse จำนวนตัวมากพอมันจะ summon อึน้อยไหมใช่ไหมเราอาจจะต้องสลับร่างหรือเปล่า เฮียสลับร่างดิเฮียแล้วกูก็หยุดแม่มึงไปทีนึงนี่มันไงอ่าแต่หลุดอ๋อโอเคได้ตีอยู่ว่าความสนุกตื่นเต้นอ่ะพวกมึงบอกอ่ะท่านไอเฮียท่านไอกูมามา อ่าถ้าเราสลับร่างตอนนี้มันก็จะเปลี่ยนเลยใช่ไหมมันจะเปลี่ยนรูปแบบเออมัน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 จะหยุดเลยใช่ไหมอ่ะกูเปลี่ยนโอเคกูได้แบบงูงูปลาปลานี่แหละนี่อ่ะกู slow ด้วยยัดเป็ด มาแล้วว่ะเริ่มมาว่ะเฮียมันเริ่มมีภาพเนี่ยเนี่ยมันใกล้จะไหวแล้วมันใกล้จะไหวแล้วเนี่ยถ้ามอนเซตนี้เราเคลียร์ได้หมดเนี่ยก็ไม่น่าจะเหลืออะไรแล้วมั้งโอ้คือจังหวะนี้คือใครตี slow ใครตีเฮียอะไรกูดูไม่ออกแล้วไอ้เฮียมันดูเหมือนจะไหวช่วงหนึ่งว่ะแต่ว่าตอนนี้มันไม่ไหวว่ะเฮ้ยเฮียทำไมบอสมาแล้วเหรอที่ผ่ายบอสมันเป็นลูฟี่ว่ะ ไอ้เฮียเลือดยี่สิบยี่สิบกว่าล้านกูจะตียังไงให้ตายวะไอ้เฮีย for real bro เอ้ยทำไมเลือดมันดูลดไปเป็นสิบล้านเลยวะทั้งๆที่กูกูรู้สึกว่ากูยังแทบไม่ได้ทำอะไรเท่าไหร่แต่เลือดโดฟาร้อยล้านโอ้ยเฮียแม่งร้อยล้านจริงไอ้สัตว์โอเคมันมาแล้วไม่มีทางผ่านเลยด้วย damage ตัวละครเราตอนเนี้ยวินาทีเนี้ยไม่ได้เว้ยนี่ wave ยี่สิบเอาเงินมาสองอัพตัวละครเต็มได้แค่สองตัวอันนี้คือ Full แอล อี ได้ตีค่อนข้างคุ้มแล้วนะก็คือยังไม่ได้ มอนมันเลือดเยอะเกินไปว่ะเลือกตรงกากบาทด้วยพี่เลือกอะไรวะออกจากด่านไปหาตัวละครซะไอ้เหี้ยกูดันทุลังอะดิเชี่ยเราต้องเอา support มามากกว่านี้เหรอแล้วตัวที่เราควรเอามาแม่งไม่ใช่ดีโอวะไอ้เหี้ย มาเรามาจัดทีมกันหน่อยหมดการสาย summon สุดโหด <laughs> เชี่ยหรือว่าไอ้เหี้ย support ที่กูไม่ควรเอามาไอ้เหี้ยแต่ตังค์มึงไม่พอ up แล้วเชี่ย กรีฟีดแต่ว่าไอ้สัตว์กรีฟีดเชี่ยกูว่ากรีฟีดกูมาว่ะ อย่าดอกกูว่ากรีฟีดกูมาละไอ้เหี้ยแม่ง buff damage ได้ด้วยถูกป่ะเชี่ยกูว่ามาก็ลมฟีดกูหลักๆผมว่าต้องมีเมมชักแม่งเมมในว่าจังหวะเนี้ย กูว่ากรีฟีดกูมาร้อยคุณซีจัดทีมให้ก็ทีมนี้น้องๆที่บอกกูเนี่ยมึงก็มาจากคุณซีไม่ใช่เหรอไปเลย let's go ไอ้หนุ่มแต่มันจะทันไงแล้วไอ้เหี้ยแต่มันทันกว่ามึงจะวางตัว up ตัวเหี้ยอะไรแม่ง คือแบบกูรู้สึกว่าท่านไอเนี่ยวางก่อนวางหลังไม่ค่อยมีผลอะไรว่ะเชี่ยกูมันไม่ได้ summon มอนเยอะขึ้นอะไรขนาดนั้นแบบมีนัยยะสำคัญขนาดนั้นให้แชทสอนแหละสนุกสนุกอ๋อโอเคโอเคโอเคเอ้ยแปลว่าคุณกำลังจะบอกว่าถ้าคุณพูดปุ๊บมันอาจจะชนะเลยในครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยเหรอวะไม่ชนะดูจากตัวเมื่อกี้แล้วอ้าวเวรกรรมเชี่ยกำลังจะบอกว่าตัวกูกากอะเลยพวกนี้ก็ชัดแล้วเด็พี่มันมีเมมของสปีดบากอนอยู่วางได้แค่สองตัวเงินน่าจะ แปดพันกว่าผมยังไม่เคยกดสุ่มเมมส้นตีนเลยเลยครับเชี่ยมาแล้วว่ากรีฟีดสุดหื่นกูมาแล้วกูบอกเลยว่าเย็ดป๋องท่านไอท่านไอกูท่านไอกูวางไงดีวะท่านไอกูวางงี้โอเคแล้วกูก็จะกด skill ใช่ไหมกูจะกด skill อ่าแป๊บหนึ่งกูกูกูยังไม่เรียกไดไดไดโอกูจะเอานี้ กูต้องกด curse กดอันนี้อันนี้ โอเค cosmic กดไม่ได้โอเคอันนี้อันนี้คือถูกต้องแล้วใช่ไหมไอ้เหี้ยไม่รู้กูกดเออไม่ไม่รู้แหละเออเออเออกูว่าไอ้ตัวเหี้ยเนี่ย เป็น key สำคัญ ของเราในตานี้เราจะวางนี่อ๋อใช่แล้วเราก็ต้อง summon ไดโอด้วยพวกมึงบอกว่ามันดีกูก็ ว่างั้นแหละโอเคซึ่งเราจะวางให้มันครอบคลุมกับชีวิตเรามากขึ้นโอเคอ๋อไดโอเราต้อง slow ด้วยไดโอเราต้อง slow อย่าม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 า ไอ้ที่นี่ต้อง full เอ อี ก่อนเว้ยอันนี้แม่งคือใจความสำคัญมันมีธาตุกากบาทอยู่ตีฟูธาตุกากบาทอ้าวชิบหาย if enemy hit by เออช่างมันเถอะไม่ทันแล้วกูกด skill ไปแล้วนี่เอานิวแมนออกแล้วใส่ตัวอันโนนก็ได้ครับเอ้ยแต่กูกีฟีดกูนี่แหละ the best of the best of the best of the best ว่ะจริงๆมัน reset ได้เหรออ้าวแล้วถ้าเรา reset แล้วเราจะทำยังไงอ่ะต้องกดอันไหนบ้างอ่าไอ้เหี้ยเราใส่ curse ไปสองแล้วอีกอันนึงเราจะใส่อะไรใส่กากบาทเหรอสู้ๆครับถึงในหัวบอกว่ายังขาดอะไรไปโอ้มันขาดอยู่โอ้ยเหี้ยขาดเยอะไอสัตว์ขาดเยอะครับน้องไม่ใช่แค่ขาดอะไรไปหรอกครับขาดไปอีกเยอะครับ <laughs> ไอ้เหี้ยทีมนี้ผ่านได้ก็บ้าแล้วแต่เฮ้ยเราลองไง ใช่ไหม ไอ้เหี้ยเกมพวกนี้มันสนุกตรงนี้ไอสัตว์จริงๆเฮ้ยแต่การคุม flow มอนตอนนี้ดูดีกว่ารอบที่แล้วนะนี่ขนาดไอ้เหี้ยฮอลโลส้นตีนนี่มันยังไม่เป็น full เอ นะ เออเราคุมมอนได้ดีกว่ารอบที่แล้วเยอะเพราะใครเพราะไอ้กรีฟีดเรามาไงใช่ปะเพราะมันบวก damage ใช่ไหม เออนี่อ่ะ full เอ แล้วเรา full เอ ก่อนอีก ใช่ไหมเชี่ยบักสูบักสู บักสูกูมา อ่าสูวางนี่พวกมึงบอกว่ากูต้องอัพท่านไอใช่ป่ะโอเคไอก็ไอพี่หน้าหวานกูแบกกันแน่นอน The best ตัวเนี้ยกูบอกแล้วโอ้โหลืมไปได้ไงวะเนี่ยตัวตัวตัวโหดตัวหื่นเลยตัวนี้เร้าใจสุดเห็นป่ะ เราคุมมอนได้แบบอยู่จัดๆไม่มีหลุดทำไมมันดู slow มากกว่าความเป็นจริงวะจำนวนมอนเนี่ยมันดู slow โดน slow ไปเยอะมากเลยนะทั้งๆที่จริงๆแล้วตัว slow มึงไอ้เหี้ยมึงได้ตีแค่นี้เอง มันมีความสามารถของตัวอะไรที่ทำให้มอนอ๋อกีฟีหรือเปล่าเออใช่เพราะดูจากระยะมันเริ่ม slow กันตั้งแต่ตอนนี้เข้าระยะกีฟีเจ็ดเป็นไง the best ลูกพี่กูตีเป็น full ด้วยไงโอ้โหแล้วอัพเต็มเลยทันทีไอสัตว์เห็นป่ะพวกมึงอ่ะพวกมึงอ่ะพวกมึงแม่งไม่ adapt ไงใช่ป่ะพวกมึงไม่มีใครแนะนำกีฟีดเลยเอาแต่จำกันไงเอาแต่จำว่าเฮ้ยกดอันนี้อันนี้เลือกดีโอมาเลือกธาตุ curse พวกมึงจำมันแค่นั้นไง tower defense มันต้อง adapt ไงกูไม่ได้บอกกูเก่งแต่กูกำลังจะบอกว่าไอ้ที่มันต้องคิดนอกกรอบไม่มีใครพูดถึงกีฟีสักคนเลยน้องๆอาจจะบอกเฮ้ยพี่ตัวพี่มันกากอะโอ้ยมึงไปหานี้ก่อนเอ้าแต่ถ้าสมมติตัวมึงกากอะมันไม่ใช่ทุกตาหรือว่าทุกเกมที่เราจะเล่นแล้วตัวเราจะดีดิถูกป่ะ เออมันก็จะต้องเป็นช่วงที่เรากากอยู่แต่การพลิกแพลงของเรามันไม่มีสอนใน YouTube เว้ยนี่เป็นไง แต่ก็ไม่แน่เราอาจจะแพ้อยู่ดี <laughs> อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเพราะไอ้แต่ไอ้เหี้ยทรงดีบอกเลยทรงดีกว่าทุกตาที่เล่นมากว่ากูจะเริ่มตีบอสเป็นตัวแรกได้กว่าบอสจะอยู่หน้าสุดอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้แล้วใช่ไหมแต่นี่คือบอสโผล่มาโอ้แบบชิวจัด
A few moments later.
เห็นไหมมึงสังเกตตอนนี้มอนเริ่มไหลแล้วเรามีโอกาสไม่ชนะนะเว้ยโอ้ยเหี้ยเดี๋ยวนะอันนี้มัน wave ยี่สิบแล้วนี่หว่าชิบหายเราไม่มีตังค์แล้วโอ้ย เราขายตัวตังค์ได้เชื่อกูว่ายังไงก็ต้องสุคุนะว่ะ สุคุนะปรับลาด แต่ปรับลัดทำ damage ไม่คุ้มอ่ะดิเออแต่มันไปทำข้างหลังไงเอออาจจะโอเคอยู่ขอดูก่อนว่าเกมมันจบตรงไหนโอ้โหดูดิมันยังไม่มีทีท่าจะจบเลยเว้ยแปลว่ามอนไอ้แถวเนี้ยมันคือจะเป็นมอนที่แข็งแกร่งไว้ตรงที่เรากำลังเจอมากๆซึ่งไอ้มอนที่เรากำลังเจออยู่ข้างหน้าเลยเราก็แทบจะไม่ไหวเลยไอ้เหี้ย <laughs> ไอ้เหี้ยกูบอกเลยเอ้ยเดี๋ยวนะเราก็อยู่เวลาได้นี่ เราอยู่เวลาเป็นพักๆได้ เออกูหยุดแม่มึงไปเลยทีนึงเดสัตว์โอเคอย่างน้อยเรายังพอมีเงินจากมอนทำให้เรามีเวลาหายใจหายคอมึงเลือดเยอะจังวะไอ้เหี้ยถึงแม้กูจะไม่เห็นเลือดพวกมึงก็ตามไอ้เหี้ยกูไม่สามารถดูได้ว่าตอนนี้มันยังอยู่ใน cooldown ของไอ้ตัวไอ้นั่นอยู่หรือเปล่าอ่ะไอ้ตัว cooldown อยู่เวลาไอ้เหี้ย โอเคแต่ว่ากูจะกดอันนี้อันนี้เรากดได้เรื่อยๆนี่ถูกไหม อุ้ยเหี้ยเลือดมอนหายสัตว์มึงเห็นไหมเมื่อกี้ เกิดอะไรขึ้นวะกูอยู่ได้อีกรอบกูยังไม่ต้องสลับกลับนี่ หยุดไปทีนึงโอเคแต่กูว่าแพ้ <laughs> เอาตรงๆนะกูคิดว่าแพ้แต่ว่าไอสัตว์เราไปให้สุดไงนะ เดี๋ยวเราจะเอาหยุดฟรีอีกรอบนึงเพราะกูอยากได้ slow แล้วตอนนี้ถึงแม้ว่าไอตัวกีฟีเรามันจะ slow ได้เรื่อยๆก็ตามนะ ไอเหี้ยตอนนี้กูกดได้ยังวะกูกดเลยได้ไหมเหี้ยกูกดเลยแล้วกัน อ๋อแต่ดิโอเราตีเป็น full แล้วนี่ ทำไมมันตีเป็น full วะอ๋อหรือว่าร่างนี้มันตี full เหรอแต่จริงๆแค่นี้อาจจะดีอยู่แล้วปะวะ แต่ถ้าเราอัพขั้นต่อไป damage แม่งเพิ่มเป็นล้านเลยนะเว้ย อ๋ออยู่ๆก็เห็นเลือดเว้ยโอเคแปลว่ามอนจำนวนมันน้อยแล้วชนะอยู่อะที่ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะมันก็ยื้อๆเหลือเกินเนี่ยมันยื้อๆจัดเลยเหี้ยกูกลัว ผมหวาดกลัวไอ้เหี้ยอย่างงี้ก็แปลว่ามันก็ full ทั้งมึงก็ slow ทั้งวงเลยดิเชี่ยอย่างงี้ก็อาจจะเฟี้ยวกว่าการอัพเต็มหรือเปล่าวะ ถูกป่ะถ้าเราอัพเต็มนี่มันมันมันไม่น่าจะ full แล้วนะโอเคแล้วมอนใกล้หมดแล้วด้วย ถ้าเราปล่อยไว้แบบเนี้ยเราอาจจะยังชนะนะ ถูกป่ะไอ้เหี้ยพ่องตายเหี้ยเลือดมอนแม่ง ยี่สิบสามสิบล้านไอสัตว์มึงเชื่อกูป่ะถ้าผมอัพดีโอเราอาจจะแพ้เลยเนาะ <laughs> ที่เราที่เราที่เราเป็นอย่างนี้เพราะว่าเราอาจจะเพราะว่าดีโอมันได้นี่ก็ได้นะบอสมานะฮะเลือดก็หายไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับเพิ่งเข้าระยะการโจมตีมาพักหนึ่ง นะครับผมถือว่ายังค่อนข้างชิลอยู่กูว่ามันน่าจะรอดนะโอเคเรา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 รอดเรารอด โอเคสมมติกูเปลี่ยนร่างได้ไหมวุ๊บ เป็นลาย โอ อี แล้วกูอยู่ละ เอ๊ะเป็นไงถึงแม้ไม่จำเป็นต้องกดก็ได้อ่ะแต่กูสลับร่างอีกทีนึง แล้วกูก็มากด slow เอ๊ะให้มันตายแบบง่ายๆใช่ไหมเฮ้ยเหี้ยชนะว่ะซาดมันเก่งจริงๆเลยว่ะ ไอตัวนี้มันมันเก่งอะไม่รู้ทำไมอะแต่มันเก่งอะใช้กีฟีดีคิดเองด้วยนะอ่ะแน่นอนไอ้น้องก็ มันก็คุณก็รู้อยู่โหน้องๆแบบไอ้เหี้ย แรกๆบอกเอสคานอมาไอ้เหี้ยสรุปเอสคานอกูอย่างกากเลยเอามาเนี่ยสรุปสุดท้ายมาแก้แก้แก้บอกว่าโอ้ยเอสถ้าไม่ใส่เมมก็คงไม่ไหวหรอกอืมนั่นไงแล้วใครซวยกูซวยไงกูเอามาเล่นไงใช่ป่ะอ่ะแล้วกูก็จะได้แชงไงตรงนี้อ่าไม่ได้โอ้โหเล่นมาแทบตายสัตว์กูคิดว่ากูจะไม่ผ่านนะแต่เชื่อผ่านว่ะถ้ามึงเข้าใจว่าตัวละครกูแม่งโง่ขนาดไหนอ่ะมึงจะเข้าใจเลยว่าไอ้เหี้ยวันนี้มันยากนะกูเชื่อเลยไอ้เหี้ยกูอาจจะตัดเป็นคลิปเลยก็ได้นะเนี่ยเนี่ยไอ้เหี้ยกูว่ามันแบบไอ้เหี้ยมันไอ้เหี้ยกูไม่ได้รู้สึกอะไรอย่างงี้มาสักพักใหญ่ๆเอาเอางี้เอางี้ดูง่ายๆเลยนะช่องแชทคอมเมนต์เนี่ยมันก็คงจะต้องบอกจะต้องพิมพ์อยากจะพิมพ์กระสันอยากจะพิมพ์พี่ครับพี่ไม่เอาวันนี้มาพี่ไม่เอาวันนี้มาพี่ไม่ใส่เมมโอ้โหเมมมัน boost damage เยอะมากเลยพี่พี่ไปดูช่องคุณซีอยู่อย่างงี้กูจะทำอะไรให้ดูนี่คือรหัสที่เพิ่งเล่นด่านเมื่อกี้มา <laughs> ไอ้เหี้ยมึงดูกูเหี้ยเนี่ยเดี๋ยวแล้วกูไม่ได้ใส่ไปด้วยนะไอ้สัตว์รหัสกูไม่มีเมมไอ้เหี้ยแล้วแฟมไอ้เหี้ยไอ้นกนกนก พวกมึงเนี่ยกูแทบไม่ได้ใส่ไปด้วยไอ้เหี้ยท่านไอ้กูยัง stat C อยู่เลยไอ้เหี้ยมึงดูโอ้โหกูให้ดูแล้วกูก็เขินไอ้สัตว์เอาง่ายๆนะแชทเขาไม่ได้เล่นแบบไม่ได้เล่นเลยแค่เข้ามา เอ เอฟ เค เอากล่องเขาเลยยังไม่มีอะไรในอัปเดตสิบจุดถูกต้องครับผม
สนุกขึ้นบ้างมั้ย
สนุกขึ้นบ้างไหม โอเค ถามว่าสนุกขึ้นบ้างไหมอ่ะ สนุกนะแต่ว่าอะไรรู้ไหมมันสนุกเพราะว่ากูไม่มีอะไรเลยไงแต่ถ้ากูมีแบบพวกมึงทุกคนแล้วและแน่นอนว่ามันคือไม่ว่ายังไงเวลาเราเล่นเกมเราก็จะต้องได้เหี้ยอะไรกลับมาไม่ว่ากูเล่นต่อไปกูก็จะต้องได้เมมมาเพิ่มได้นู่นนี่นั่นเกมมันก็จะง่ายขึ้นเรื่อยๆและความสนุกตรงนี้มันก็จะจางลงเรื่อยๆอยู่ดีสุดท้ายมันก็จะเป็นแบบนั้นอยู่ดีที่กูสนุกตรงนี้เพราะอะไรต้องดูว่ามันสนุกเพราะอะไรกูสนุกเพราะกูไม่มีเหี้ยอะไรเลยแล้วกูไปเล่นแล้วมันผ่านกูก็เลยแบบเฮ้ยเชี่ยแม่งอะไรเงี้ย
A few moments later.
อุ้ยทำไมไอกูเป็น full แอล อี วะ อ๋อเพราะว่าไอไอไอตัวไอนี่ใช่ไหมแต่ว่าไอตาที่เราเล่นผ่านอ่ะคือไอเราไม่ได้ตีเป็น full ด้วยซ้ำหรอมึงกำลังจะบอกอย่างนั้นเหรอกูรู้สึกโง่ไปเลยแต่ก็ไม่เป็นไรยิ่งรู้ว่ามันยากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งทำให้กูดูเหมือนกูเก่งเท่านั้นโดยที่กูไม่ต้องมีตัวเก่งไงเจ็บไอ้สัสแล้วตอนนั้นพี่เลือกคาถาไหมล่ะเลือกนะแต่ไม่ได้เลือกธาตุกากบาทเพราะไม่รู้ว่ามันเลือกได้ไม่รู้ว่ามันเลือกอะไรธาตุได้กูบอกแล้วไงกูไม่รู้จริงๆกูไม่ได้เล่นกู เอ เอฟ เค อย่างเดียวเลยของแท้แบบ the real real เอ เอฟ เค เลยอ่ะกู เอ เอฟ เค แต่ของขวัญมาสุ่มอย่างเดียวอ่ะกูไม่เคยแบบมานั่งอ่านเพราะกูไม่อ่านมันเลยจุดที่กูจะต้องอ่านมานานแล้วเกมเนี้ยกูไม่อ่านแล้วเชื่อเออมันต้องเชื่อมึงต้องเชื่อเราจะรู้ไปทำไมว่ามันใช้ยังไงรู้แค่ว่ามันแรงหรือไม่แรงเออเฮียมันก็ถ้าง่ายๆมันก็คือแบบนั้นแหละถูกป่ะแต่ว่า สุดท้ายแล้วถ้าสมมติมึงไปเจอปัญหาแล้ววินาทีนั้นน่ะ ช่องข้อมูลที่คุณดูเขายังไม่ได้ทำข้อมูลลงอ่ะ คุณก็จะคิดเองไม่เป็นแล้วไงว่าไอ้เหี้ยเอ้ยอันนี้มันต้องทำยังไงวะสมมติน้องๆเล่นน้องๆเล่นเป็น solo player ไม่มีเพื่อนเล่นไม่มีเพื่อนลง Rift แต่ว่าน้องแม่งไม่มีตัวละครที่เขาบอกว่ามันเล่นผ่านกันนะไอ้เหี้ยมันเล่นไงอะ
โอเค เอาจริงเนื้อหาคลิปนี้มันก็มีแค่นี้แหละนะโอ้โห ตัดไปตัดมาเยี่ยคลิป ยี่สิบ นาที ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะ เออ คิดเห็นยังไงนะครับ พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้ ชอบคลิปยาวๆแบบนี้หรือเปล่านะครับผมการตัดต่อแบบนี้แบบที่มันน้อยเนี่ยนะครับจากคลิปปกติเนี่ยน้องๆชอบหรือเปล่า ถ้าชอบเนี่ยผมจะได้ทำบ่อยๆแล้วกันนะครับผมคือแบบปกติผมไม่ค่อยชอบทำคลิปนานนะครับเพราะมันตัดต่อเหนื่อยนะครับผมแต่ว่าถ้าตัดต่อน้อยๆแล้วน้องๆยังชอบอะไรแบบนี้นะครับผมอาจจะทำมาบ่อยๆแต่ใดๆแล้วนะครับก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วกันนะครับผมเอาไว้เจอในคลิปต่อไปครับผม